ขุด อันนี้ขุดจาก
ขุดมาแต่สวน
ขุดเอาสิล่ะ เขาว่า
นี่ยานางซุมื้อก็ต้องปลูกกิน บ่ต้องไปเก็บไกล เก็บอยู่เดิ่นบ้านป่าบักพริก นี่ บักพริกก็อยู่นี่
นี่ว่านี่กำลังเป็นสิเป็นหน่วย
อันนี้สมุนไพร ใส่ต้มไก่
ใส่ได้หมดล่ะ สิเก็บใส่อันนี้นำคือกัน
สมุนไพรยาคลายเครียด
สิเก็บใส่หมกอันหน่อไม้
อันนั้นคนงามนั่น
คนงาม
โอ้
พอได้นัวใส่กัน
คลายเครียด คลายเครียด ยาคลายเครียดตัวนี้ เพิ่นว่าสิหมกหม้อว่าซั่น
เอามาสิ ที่อันนี้ ที่ล้างต้มของน้ำ นี่สิ เอาเฮ็ดไว้เต็มก็งามคือเก่าเด้
เห็นบ่ อันนี้ล้างก่อนบ่
ไว้หมดปี
ล้างก่อนบ่นี่
เออ เผาก่อน เผาแล้วก็นึ่งตัวคั่นออก
บ่ นี่ล้าง ล้างบ่นี่
เออ ล้าง ล้าง
ล้างแล้วไปต้มใหม่บ่
ต้มอีกสอง ต้มอีกน้ำหนึ่ง
ต้มอีกน้ำหนึ่ง
มันก็งามอยู่คือเก่า บ่แม่นบ่เสียเด้ ตัวนั้น
งามเลยเนาะ
เปลี่ยนเผาให้มันได้ สะดวกสบายทำการเฮ็ดกินพร้อม บ่ต้องมาแบบเปลี่ยนใหม่นี่
เออ ต้มจักน้ำนี่
สอง
สองน้ำ
ล้าง
ยานาง
ล้างความหืนมันออกก่อน เดี๋ยวเรากินก็งามคือเก่า
งามงามงาม งามคือคนเฮ็ดนี่
ตั้งแต่อันคุณเด้นี่ เฮ็ดได้เป็นปีนี่
เออ โอ้ บีบเอาน้ำมันออกก็ใส่หม้อไปต้มคืน ต้มแล้วมาล้างอีก
มาล้างอีก เขายังค่อยไปปรุง
โอ้
ลอง
นี่มาเบิ่งหยองยานางต่อ ขั้นตอนในการเฮ็ดหมกหน่อไม้ ยานางเก็บมาแล้วก็ล้างออกครับ แม่นบ่
แม่น ล้างทำความสะอาดตัว
ล้างออกแล้ว บัดนี้เอาไปยองติ บ่ตำแม่นบ่
บ่ บ่ตำดอก น้อยๆ หนึ่งเนาะ แต่ว่าอันทางใดว่าเขาใส่ฮอดอันเปียกมัน เขาบ่กรองเอาเด้
ตับปกๆ ไปติ
แมว
วิธีการยองยานาง
บ่ต้องตำดอก มันก็กะตำ เฮาคร้านล้างครก เอาแบบง่าย
ๆ เอาสมัยโบราณเพิ่นก็ยองเอาเด้ล่ะ
บ่ ลางคนนะ แต่มันตำมันเฮ็ดหลายนี่ เพิ่นก็เอาตำเอา แต่เฮาบ่ตำ
เตรียมเนื้อแม่นบ่นี่ เตรียมเนื้อใส่หมกหน่อไม้แม่นบ่
ออกจากช่องฟรีซว่าหั่น
เนื้อเศษ เนื้อเศษเนื้อ
บ่ ก็เนื้อดีๆ นี่ล่ะ
สากนะคือแน่นอนเหรอ
หักเนาะ มันอยากได้ใหม่อยู่นี่ มันจับบ่ถนัด
นะ เดี๋ยวต่อให้ก็ได้ เนื้อเศษ เนื้อหมูบ่
บ่ ว่าแม่นเนื้อเศษดอก
เนื้อหมูติ อันนั้นอีหยัง ข้าวหยัง ข้าวเบียร์ติ
เบียร์
เอาไปเฮ็ดข้าวเบียร์ อุปกรณ์การแสดง
เอาเบียร์ใส่ทีหลัง
คักแต่สาก สากหักว่ะ ตำแฮงโพด
มันตก มันตกสั่น เนาะ เดี๋ยวสิตำ
เตาไฟฮ้อนแล้ว นี่เตาไฟ ไฟกล้าให้ดีวะ
ตำเครื่องก่อน
ตำเครื่องใส่อันหมกหน่อไม้เห็นบ่ ตำเครื่องเรียบร้อย
เอายานางกองก่อน
นี่ยานางยองแล้ว มากอง กองยานาง กองยานางใส่หม้อ นี่ล้างแล้วสองน้ำแม่นบ่
ต้มแล้ว
ต้มแล้วสองน้ำ หน่อไม้ กองน้ำยานางใส่ โอ้ ไฟแม่งในกาด
ค่ะ ไฟยังกาทันตำหนิ ใส่หมกเครื่องก่อน หมกหม้อ
หมกหน่อไม้ หมกหม้อ
เอาเครื่องใส่เลย
วิธีหมกหน่อไม้เนาะ
ไม่ต้องหาใบตองยาก
อันนี้ใส่หยังแหน่นี่กระเทียม
กระเทียมหัวหอมกระชายบักพริก
หัวหอม กระชายบักพริก ตำ ใส่
ตำให้มันหอม พริกว่าใส่เผ็ดดอก อันนี้ใส่หมู
ใส่หมู หมูชิ้นหมูชิ้น
ปรุงไว้เลย
มันนี่ต้มไว้เล่นบ่
ใส่มันอูอูอูไป
อูหน่อไม้ที่เขาเอิ้นอูหน่อไม้
หมกหมกหมก
หมกหม้อ ใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกซุมื้อก็ทันสมัยครับ เป็นขวดเป็นขวด ต้มโดนมาได้บัดนี้
มันหมูสุกแล้วเนาะใส่ผงวิเศษก่อน
ได้หลายแซ่บหลาย
ผงวิเศษ
ตำข้าวเบียร์ข้าวเบียร์นี่เอาข้าวสารมาแช่ไว้บ่
เหนียว
ข้าวสารเหนียว
เหนียวแซ่
แช่ไว้ แช่โดนปานใด
ว่าอันนี้มันเขาไหม้ ครึ่งชั่วโมงก็อ่อนแล้ว
ข้าวเหนียวหั่นเนาะ โอ้ข้าวเบียร์สมัยใหม่นี่แต่กี้ต้องปั้นจีนบ่ เอาข้าวเหนียวนึ่งมาปั้นจี้อันซุมื้อนี่ตำข้าวสารเอาเลย
ถ้าใส่แบบสุดท้ายให้มัน รัวๆเข้าไป
ตำมันมุนๆเลยแม่นบ่ ข้าวเบียร์แบบใหม่
สากมันบ่ถนัด
สากหัก
เออ บ่ถนัดเนาะ ทางคุณกด พอแล้ว เอาน้ำมาใส่ก่อน
ตำข้าวเบียร์ครับ แต่กี้เอาข้าวนึ่งมาจี้เอาแล้วก็ตำ เดี๋ยวนี้เอาข้าวสารเลย
มันจะเป็นแป้งข้าวเหนียวเนาะ
กวางเอาบ่
บ่กรองใส่ทั้งหมด เดี๋ยวเด็ดบักพริกก่อนเอาบักพริกหน่อยมาเด็ด
มันเป่าแห้งแท้เนาะบาด
<laughs>
<laughs> เสียงเป่าปานลมพายุเอาโลด
แซ่บ แซ่บแล้ว สิใส่น้ำข้าวเบียร์แล้ว
ใส่ข้าวเบียร์
พ่อเอาเหรอ
ฮะ
บ่สิพ่อเอาแล้วสิเนาะ
ใส่น้ำข้าวเบียร์ติ เอา ข้าวเบียร์ตำไว้แล้ว
น้ำข้าวเบียร์แล้ว
เทใส่เลยติ โอ้นี่ข้าวเบียร์สมัยใหม่บ่ต้อง
ใส่เลยแล้ว
นี่คือเก่า หมกหม้อหน่อไม้
ไม่ต้องหาใบตองยาก
หมกบ่ต้องใส่ใบตอง แม่นบ่ นี่เขาเอิ้นหมกหม้อหน่อไม้
เหนียวตุยๆคือกัน
เหนียวตุ้ยๆคือกัน
ปรุงรสได้อีกต่างหาก
ห
จางเข้ม
มกหน่อไม้ใส่หม้อเอิ้นหมกหม้อ
เหนียวเนาะ ให้มันฟดขึ้นให้มันเข้ามันสุกก่อน
โอ้ไฟแหม แดงใจวาย
เดี๋ยว ใส่ลูกโดดก่อน ใส่ลูกโดดลงไป
ใส่ลูกโดด เอาลูกโดดใส่เอามี เบิ่งลูกโดดไหม
มันจะกัดหวานดี
ผลไม้
ตุยตุยแล้วเหนียวตุยตุยแล้ว
ข้าวเบียร์นี่ใส่ให้มันเป็นหยังให้มันเหนียว
มันนัวเข้ากันรึบ
โอ้ให้มันนัวเข้ากัน นี่ครับวิธีการหมกหม้อ
หอม บ่มีแต่ผักขาบ่แม่นยามมันเนาะไม่ใช่ยาม
ไม่ใช่ยาม โอ้ต้นมะม่วงต้นนั้น
ดอกเต็มต้น แซ่บคักเด้อบาด พี่น้องเอ้ย
เหนียวตุ้ยตุ้ย
ปรุงได้อีกต่างหาก ไปไม่ อึ๊บ
นี่ถูก อายทวนๆ เลย เป็นตาแซ่บคัก
เอ้ย เบิ่ง เบิ่ง ก่อนนะ ตักเอา
อันนี้ตักใส่ถ้วยได้เลย นี่หมกหม้อครับ หมกหม้อ บ่ได้หมกใส่ใบตอง หมกหม้อหน่อไม้ อายทวนๆ
ตักใส่ถ้วย พร้อมทาน
ถ้วยก็อยู่นี่
เอ้ย ข้าวเหนียวเด้อบัดนี้ ลูกโดดก่อน ชึบ
สวยงาม
เหนียวตุยๆ ไปส่งน้องก่อน
หมกหม้อ
ฮ้อนๆ กินฮ้อนๆ โอ้ ถุงหน่อยโพด ตักใส่ถ้วยดีกว่า ไปส่ง
หมกหม้อ หมกหน่อไม้ใส่หม้อ บ่ต้องเอาใบตอง เรียบร้อยเลยนี่ สวยงามครับ งาม เป็นตาแซ่บคัก
ไปส่งน้องก่อน กินได้เมิดมื้อ เออ เอาหมูก่อน โอ้ เรียบร้อย ได้เมิดมื้อ
อายทวนๆ ตาแซ่บคัก